สวัสดีครับมาพบกับช่องเสือร้ายลาซานนะครับ วันนี้มาเซอร์ไพรส์งานวันเกิด น้องน้องสาวของจิ๊กไก่นะครับ คุณคุณคุณอยู่ทั้งคุณครับ เดี๋ยวมาพบกันครับผมสำหรับวันนี้นะครับ พี่ไก่นะครับจะมาเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดน้องน้องนะครับตอนนี้เราจุดอยู่ข้างทางนะครับ นี่เด้อเค้กวันเกิดไข่เด้ออายยังหักคือเก่าได้หล่ะเด้อ อย่าคิด เป็นไห้ครับ อายยังสันยังสี่ นี่นะครับครบรอบยี่สิบเอ็ดปีนะครับยี่สิบเจ็ดปีโอเคโอเคเดินทาง จุดไฟยังยังหรือว่าสิออกไปจากนี่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอมีความสุขหลายๆเด้อล่ะ
ยี่สิบเจ็ดปีแล้วขอให้
โอเคมีความสุขหลายๆไข
มา มามานั่งลงมา
<laughs> เอาให้นะบัววันนี้นะบัวรับรางวัล เออนี่แหละ เออ ขอมีความสุขหลายๆเด้อ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม
มือตั้งนานมีบอกกินแต่ตัวนี้บอกกินข้างในใส่
มาพี่มามาพี่มา ได้งานใจที่ป้าเผา
มาแม่บอลนะ
มามา
ครับงานวันเกิดน้องไข่ด้วยครับผม
มานั่งก่อน
ครับนั่งก่อน
มาเวลา
โอเคนะครับผม
พี่นะ
อ่ามาดิ อ่ามาละ
อันนี้งานวันเกิดน้องรู้เอ้ยรู้สึกจังไรนะครับมื้อนี้ บ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเนาะแผ่นผ้าไปเนาะนี่เด้อมิตรญาติพี่น้องกันเด้อครับผม นี่ครับพี่ไก่พี่ใหญ่นี่เขาก็มาเลยเนาะ
เบียร์แล้วว่าบอกหูฮิตสโตกว่านะมันตายอยู่
จังไดก็อวยพรให้น้องเนี่ยว่าผ่านกล่อง
เมื่อนี้
อ่ะ
วันเกิดน้องสาว
ครับผม
ไขนะครับ
เออ
ผมในพี่ชายคนโตก็
ครับผม
อยากให้น้องมีความสุขคิดจึงไหนสมปรารถนาสุอยาง
ครับผม
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
ลำรวยลำรวยค้าขายค้าหยังก็ให้ มันหมานรวยๆ
ครับผม
ถึกเลขถึกเบอร์
ครับ
ครับ
ครับผม
ใน
ที่หนึ่งนะจ๊ะ
ฐานะพี่ไส้ก็ขอให้น้องอยู่ดีไม่แห้งก็โอเคแล้วครับผม
โอเคครับผม
ครับ
เดี๋ยวสำหรับพี่คนร่องเนาะอ่าอวยพรให้น้องเนี่ยสิลง YouTube ได้มั้ยนี่อ่า
ขอให้น้องมีความสุข
ครับ
พี่กับบ่มีหยังให้ดอกพี่ก็มีแต่นี่แหละนี่เรานี่อ้าเฮ้อ
อ่า <laughs>
ขอให้น้องถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ครับผมเออ
จ้า ขอบคุณหลายๆ
นี่ครับญาติเขาก็หลายสุคนนะครับผม โอเคครับ ครับผมคลิปนี้กับบ่มีอย่างหลายครับผม ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผม ฝากติดตามช่องเสือลายลาซานเลยครับผมมื้อนี้มางานวันเกิดน้องครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ